ไฟ RGB กำลัง 80 วัตต์ ขนาดแค่นี้เอง แต่ให้แสง RGB ที่เข้มข้น ทำไมมันไม่มีโหมด CCT แต่มันทำได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ เขาออกแบบมาให้สำหรับใช้งาน RGB 100% ตึด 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 สวัสดีครับ ผมไอจาก AIMAN Studio คลิปนี้ไอจะมารีวิวไฟ RGB กำลัง 80 วัตต์ ที่เป็นแบบ Bevel Mount สามารถเปลี่ยน Light Modifier ตัวแปลงแสงแบบต่างๆ ได้ แต่ให้แสง RGB ที่เข้มข้น เดี๋ยวไอจะมารีวิวให้ในคลิปนี้ครับ สำหรับจุดเด่นหรือสิ่งที่น่าสนใจของไฟ CL-80 RGB ตัวนี้นะครับ หลักๆเลยก็คือเขาเป็นตัวที่มีขนาดเล็กวางบนฝ่ามือเนี่ยจะขนาดแค่นี้เอง ด้วยความที่มีขนาดเล็กแบบนี้จึงสามารถนำไปต่อใช้กับขาตั้ง หรืออุปกรณ์เสริมสำหรับยึดไฟได้หลากหลาย และมีความยืดหยุ่นมากกว่า สามารถพกพาไปใช้งานข้างนอกได้สะดวก และการต่อแบตของเขาเนี่ยก็สามารถต่อได้หลากหลาย ทั้งไฟบ้านและก็แบตเตอรี่นอก ด้านหลังจะมีช่องใส่แบตเตอรี่ในตัว อันนี้จะเป็นจุดเด่นคร่าวๆของเขานะครับสำหรับรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับ ลักษณะของไฟตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ Bevel Mount คือเราสามารถเปลี่ยนตัวแปลงแสงหรือ Light Modifier ที่อยู่ด้านหน้าของเขาตรงนี้ได้ ที่แถมมาให้เนี่ยจะเรียกว่า Reflector นะครับใส่เข้าไปปุ๊บแสงก็จะพุ่งออกมาแรงๆแข็งๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำ softbox รูปทรงและไซส์ต่างๆ มาใส่ได้เพื่อให้แสงเนี่ยนุ่มลง แล้วก็ได้รูปร่างของแสงที่แตกต่างไปจากเดิม หรือจะใส่ตัว projector lens ที่เป็นแผ่น gobo เนี่ยเพื่อสร้างแสงเงาลวดลายต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ลักษณะไฟจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ที่ด้านข้าง จะมีอยู่ 3 step เนาะ เลื่อนลงมาข้างล่างคือเปิดไฟ โดยใช้ไฟจากช่อง DC ตรงนี้ ไม่ว่าเราจะต่อไฟบ้านหรือต่อแบตจากที่ต่างๆมาเนี่ย ก็จะเป็นสวิตช์ที่เลื่อนมาข้างล่าง เลื่อนขึ้นไปด้านบนเนี่ยจะเป็นการใช้ไฟจากแบตเตอรี่ NPF ที่เสียบมาด้านหลัง 2 ก้อนตรงนี้ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็นการปิดไฟครับ ส่วนหน้าจอเพื่อแสดงผลค่าต่างๆ จะอยู่ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกจากไฟรุ่นอื่นๆนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยคือเราสามารถที่จะชะเง้อมองหน้าจอตรงนี้ได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ด้านหน้าไฟหรือหลังไฟ โดยที่ไม่ต้องเดินอ้อมไปด้านหน้าหรือด้านหลัง อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกอย่างหนึ่งครับ ในการต่อกับขาตั้งเนี่ยที่ด้านล่างของเขาจะมี port รูสกรู1/4 ซึ่งในชุดของเขาจะแถมตัว hand grip มาให้แบบนี้ ให้เราสามารถต่อเข้าไปได้นำตัว hand grip เนี่ยไปจ่อที่รูด้านใต้ของเขา แล้วก็หมุนที่ด้านล่างอย่างนี้ได้เลย เพื่อยึดติดกัน จากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะถือไฟเพื่อใช้งานในลักษณะ handheld แบบนี้ได้ ที่ด้านใต้ของตัว handheld ตรงนี้ก็จะมี port สำหรับต่อหัว light holder นะครับหรือหัวขาตั้งไฟสามารถนำไปสวมที่ด้านบน แล้วก็ล็อกจากด้านข้างตรงนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยก็สามารถต่อใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดเลยครับ ด้วยความที่ด้านใต้ของไฟเนี่ยเป็นรูสกรู1/4 เรายังสามารถนำไปต่อพวกขาตั้งกล้องหรือตัวแปลงต่างๆ ได้อีกด้วย อย่างเช่น Magic Arm หรือว่าตัว C Clamp สามารถใช้ตัวแปลงลักษณะนั้นเนี่ยไปยึดติดกับอุปกรณ์หรือตามเสาราวเหล็กต่างๆเนี่ยแล้วเราก็มายึดกับไฟ เพื่อใช้ในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำในลักษณะนั้นได้เช่นกันครับในการต่อแบตเตอรี่เพื่อใช้งานเนี่ยหลักๆจะทำได้อยู่ 3 แบบครับก็คือ 1 ใช้อะแดปเตอร์ต่อไฟบ้านที่แถมมาให้ในชุดเนี่ยต่อเข้าที่พอร์ต DC ด้านข้างตรงนี้แล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านเพื่อใช้งานได้ยาวๆต่อเนื่อง 2 ครับใช้แบตเตอรี่ NPF ไม่ว่าจะเป็นขนาด 2,200 ถึง 6,600 มิลลิแอมป์เนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยเสียบเข้าไปที่ช่องด้านหลังของไฟนะครับจะมีอยู่ 2 สล็อตต้องเสียบทั้งคู่นะถึงจะใช้งานได้ถ้าใช้แบตประมาณ 6,600 มิลลิแอมป์เนี่ยเปิด 100% จะสามารถใช้ได้นานต่อเนื่องประมาณครึ่งชั่วโมงครับสำหรับแบต NPF เนี่ยแนะนำนิดนึงนะว่าถ้าเราใช้แบตเทียบก็จะขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของเซลล์แบตด้วยถ้าเป็นแบตใหม่ๆเนี่ยเปิด 100% ก็อาจจะใช้ได้นานประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าแบตนั้นใช้ไปนานๆเป็นปีแล้วเนี่ยเซลล์แบตเริ่มเสื่อมก็อาจจะเปิดมาใช้ได้แป๊บเดียวหรือเปิดเร่งไป 100% เนี่ยมันอาจจะตัดไปเลยก็ได้อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพของแบตเตอรี่ที่ใช้ด้วยถ้าใช้แบตแท้ก็จะมีความเสถียรแน่นอนมากกว่าแบบที่3ครับถ้าเราอยากจะใช้ข้างนอกนานๆแล้วก็เสถียรแบบแน่นอนเนี่ยจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้แบตเตอรี่กิบจะเป็นแท่งแบตเตอรี่ที่สามารถถือได้ด้านบนเนี่ยจะเป็นหัวเหมือนขาตั้งไฟสามารถต่อที่ด้านใต้ของ handheld ชุดไฟตัวนี้ได้เลยเราสามารถต่อสายไฟจากตัวแบตเตอรี่มายังช่อง DC ของไฟ CL80 ตัวนี้เนี่ยเพื่อใช้งานต่อเนื่องได้ยาวๆได้เลยแบตเตอรี่กิบเนี่ยจะมีกำลังไฟและความเสถียรที่เทียบเท่ากับแบต V-mount ได้เลยสามารถนำไปใช้กับไฟเล็กๆแบบนี้เนี่ยได้ต่อเนื่องนานๆเป็นชั่วโมงขึ้นอยู่ว่าเราจะเปิดความแรงขนาดไหนก็จะเหมาะสมที่จะใช้งานข้างนอกมากกว่าเปิด 100% เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับไม่มีไฟตัดแล้วคุณภาพแบตเนี่ยก็จะใช้ได้นานกว่าแบต NPF ด้วยครับ
ในการเปิดใช้งานและปรับแสงไฟเนี่ยหลักๆจะควบคุมได้ 2 วิธีครับ ก็คือ 1 ปรับควบคุมบนแผงไฟตรงนี้ได้เลย เขาจะมีตัวหมุนปรับ dimmer แล้วก็จะมีอีก 2 ปุ่มให้เราควบคุม และ 2 ครับก็คือใช้รีโมทที่เขาแถมมาให้ในชุดสามารถควบคุมได้จากระยะไกล ใช้เปิดปิดแล้วก็ปรับแสงไฟค่าต่างๆ ได้ หลังจากเปิดขึ้นมานะครับเขาจะสามารถใช้ได้หลักๆอยู่ 3 โหมดนะก็คือ 1 โหมด RGB ตรงนี้เนี่ยจะสามารถปรับได้ 3 อย่างก็คือ 1 ความสว่าง ถัดมาก็จะเป็นการปรับสีที่สามารถปรับได้ 360 สี จะเริ่มที่เลข 0 ก็คือสีแดงแบบนี้ ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นสีส้ม สีเขียว ปรับขึ้นมาจะเป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็สีชมพูที่ 360 หลังจากนั้นก็จะวนมาที่เลข0นะครับก็คือสีแดง อันนี้เป็นการปรับสีทั้งหมด 360 สี เรียกได้ว่าครบทุกเฉดสีแล้ว แล้วก็ค่าที่3เนี่ยก็คือการปรับความเข้มของแสงนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นความเข้ม 100% คือสีแดงเข้มเลย ถ้าเราปรับลดลงมาเนี่ยสีแดงก็จะเจือจางลง จนกระทั่งเลข0นะครับก็คือกลายเป็นสีขาว อันนี้จะเป็นค่า S หรือ saturation นะครับก็คือความอิ่มของสีนั้นๆ ที่เราได้เลือกไว้สำหรับโหมด HSI หรือโหมด RGB เนี่ยก็จะสามารถปรับได้ 3 ค่านี้ ถัดไปครับถ้าเรากดปุ่มโหมดที่อยู่ด้านบนสีขาวตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนโหมดถัดไป โหมดนี้จะเป็นโหมด Effect นะครับที่ปรับเล่นได้ถึง 8 Effect เวลาจะเปลี่ยน Effect เนี่ยกดปุ่ม FX ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะย่อมาจาก Effect Effect ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จะมีตัวเลขบอกว่าอยู่ใน Effect ที่เท่าไหร่ แต่ไม่ได้บอกนะว่าคือ Effect อะไร เดี๋ยวไล่จากเอฟเฟกต์แรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ 1 ครับ จะเป็นเอฟเฟกต์สีแดงกระพริบขึ้นมา เหมือนเป็นสัญญาณอันตรายประมาณนั้น ในเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยจะไม่สามารถปรับความถี่ความเร็วหรือรูปแบบของเอฟเฟกต์นั้นๆได้แล้ว ก็จะปรับได้แค่ความสว่างอย่างเดียว เอฟเฟกต์ที่ 2 ตรงนี้ก็เป็นไซเรนรถตำรวจครับ ก็เหมือนกันปรับความสว่างได้อย่างเดียว ถัดมาครับ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์กองไฟเหมือนว่าเราอยู่ในป่าแล้วมีกองไฟ จะเป็นไฟสีส้มๆกระพริบสุ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอฟเฟกต์ที่ 4 จะเป็นไฟปาร์ตี้ครับเขาจะเปลี่ยนสีวนไปเรื่อยๆ เหมือนอยู่ในผับ เอฟเฟกต์ที่ 5 จะเป็นแสงสีส้มๆ ค่อยๆ fade ขึ้นมาแล้วก็กระพริบดับไป วนไปอย่างนี้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือเอฟเฟกต์ระเบิดหรือเปล่านะ เอฟเฟกต์ที่ 6 welding เวลาเราเชื่อมโลหะ แล้วก็จะมีแสงวิบวิบวับๆอย่างนี้นะครับ เอฟเฟกต์ที่ 7 จะเป็นแสง RGB ที่วนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าใครต้องการถ่ายวิดีโอให้ฉากหลังมีสีสันและเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็ใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ เอฟเฟกต์ที่ 8 จะคล้ายๆกับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือไฟสีแดงกระพริบ แต่ว่ากระพริบถี่เร็วขึ้น เหมือนสัญญาณไฟฉุกเฉินอันตรายอะไรประมาณนั้นครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะวนมาที่เอฟเฟกต์ที่ 1 ในโหมดเอฟเฟกต์เนี่ยเขาจะปรับได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ จะเป็น 8 เอฟเฟกต์ดื้อๆเลยแล้วก็ปรับได้แค่ความสว่าง ใครที่จะเอาไปใช้ทำหนังสั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดเยอะหน่อย อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ คือพอทำได้ในเอฟเฟกต์หลักๆ เล็กๆ น้อยๆประมาณนี้ครับ ถัดมานะครับถ้ากดปุ่มโหมดเพื่อเปลี่ยนโหมดไปอีกเนี่ยจะเป็นโหมดที่ 3 โหมดนี้มันเป็นโหมดปาร์ตี้ที่ไฟเนี่ยกระพริบเป็นสีสันต่างๆ ตามเสียงเพลง ถ้าเราเปิดเพลงขึ้นมาแล้วเป็นจังหวะแบบตึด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 อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลูกเล่นหนึ่งของไฟตัวนี้นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 โหมดนี้ อันนี้วนมาที่เอฟเฟกต์แรกนะครับเอฟเฟกต์ RGB ทีนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีโหมด CCT ถ้าเราจะใช้เป็นไฟสีขาวส้มนวลทำได้ไหม จริงๆมันก็ทำได้นะ แต่มันก็จะมีความลำบากกว่านิดนึงนะ คือให้เราเนี่ยเปิดไปที่ในโหมด HSI หรือโหมด RGB นี่แหละ แล้วเราเนี่ยก็ไปที่ค่า saturation SAT นี่นะครับ ความอิ่มสี แล้วปรับให้มันเหลือศูนย์เลย มันก็จะกลายเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับ แต่ถามว่ามันขาวซะทีเดียวเลยไหม มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ มันอาจจะมีความติดเขียวติดน้ำเงินบ้าง เราก็ต้องมานั่งปรับจูนนะ โดยที่อาจจะปรับค่า H นะครับไปที่ประมาณ 325 แล้วก็เพิ่มค่า S ขึ้นมาสักประมาณ 15% มันก็จะได้แสงที่ขาวมากขึ้น สังเกตขอบวงมันจะเป็นสีฟ้าๆหน่อย ตรงกลางจะขาวๆ อันนี้โทษไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ผลิตมาให้ใช้ในโหมดแสงสีขาว ถ้าเป็นรุ่น bicolor เนี่ย คือมันก็จะขาวเลย สีก็จะไม่เพี้ยนนะครับ ปรับสีขาวสีส้มได้เลย แต่ถ้าเราจะเอาไฟ RGB มาประยุกต์ใช้สีขาวเนี่ย ก็อาจจะต้องยอมรับในความที่อาจจะผิดเพี้ยนบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ อันนี้ก็พอที่จะใช้ได้ ถ้าเราจะปรับเป็นแสงสีส้มนะครับ ก็เปลี่ยนค่า H หรือค่า Hue เนี่ยมาที่เลขต้นๆเลยนะครับ ประมาณ 15 ประมาณนี้ เป็นแสงสีส้มแล้ว ทีนี้เราก็ปรับค่า saturation หรือค่าความอิ่มสีเนี่ยให้อ่อนหรือเข้มลงตามสีส้มที่เราอยากจะได้ แล้วก็มาปรับความสว่างดูอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้สีส้มนะครับแต่มันก็ไม่ได้ถูกวัตถุประสงค์ของเขาสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าผลิตมาเพื่อใช้ในโหมด RGB มันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ครับ อันนี้คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่สำคัญและน่าเสียดายเลยสำหรับไฟชุดนี้นะ แต่ มันก็มีเหตุผลของมันแล้วก็มีข้อดีในตัวของความที่ไม่มีโหมด CCT ก็คือด้วยความที่ไฟตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้สำหรับใช้งาน RGB 100% ไม่มีโหมด CCT มาให้เราได้ใช้ในโหมดแสงสีขาวส้มนวลเนี่ยซึ่งเหตุผลของเขาก็คือเขาจะผลิตตัวชิปไฟเนี่ยที่เป็นชิป RGB แบบเต็มแผ่นเลยทำให้เวลาเราใช้โหมด RGB เนี่ยจะมีความสว่างและเข้มข้นมากกว่าไฟที่เขาสามารถปรับได้ทั้งโหมด CCT และโหมด RGB อันนี้จะเป็นข้อดีนะถ้าเราอยากได้ไฟตัวเล็กๆแล้วก็เปิด RGB ได้แรงๆเนี่ยตัวนี้ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์ในลักษณะนั้นจะใช้ในโหมด RGB แบบเต็มที่เต็มกำลังสุดในรุ่น RGB ของเขาเลยเพราะว่าชิปไฟของเขาเนี่ยจะมาแบบเต็มแผ่นแบบนี้แต่ถ้าเป็นไฟที่เปิดได้ทั้งโหมด CCT และโหมด RGB เขาจะแบ่งพื้นที่กันก็คือพื้นที่ส่วนหนึ่งจะสำหรับเปิดเป็นแสงสีขาวส้มนวลและพื้นที่อีกส่วนหนึ่งก็จะเปิดเป็นสี RGB ทำให้ความสว่างเนี่ยจะไม่สู้กับแผงที่เป็น RGB เต็มแผ่นอย่างนี้มันก็มีเหตุผลที่เขาผลิตมาแบบนี้แล้วตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันเฮ้ยผลิตไฟในโหมด RGB แล้วแต่ทำไมปรับ CCT ไม่ได้มันน่าเสียดายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาตั้งใจทำมาแบบนี้เพื่อให้ใช้ RGB แบบแรงๆไปเลยถ้าเราอยากจะใช้แสงสีขาวส้มนวลก็จะเป็นรุ่น CL80 Bicolor จะเป็นอีกชุดหนึ่งลักษณะประมาณนี้เราก็จะสังเกตเห็นผลลัพธ์ได้เลยนะครับเวลาที่ใช้ CL80 RGB ตัวนี้เนี่ยมันจะให้แสง RGB ที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็สว่างอาจจะเทียบเท่ากับไฟที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้เลยสรุปเลยตัวนี้นะครับ ZSYB CL-80 RGB ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการไฟอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวเล็กๆนำมาใช้ในโหมด RGB โดยเฉพาะไม่ว่าจะใช้ตกแต่งฉากหลังสร้างบรรยากาศสีสันต่างๆนานาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กๆเริ่มต้นตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงแค่ 3,990 แต่เอามาใช้งานในโหมด RGB ที่มีความเข้มข้นแล้วก็สว่างสูงได้และยังแถมเอฟเฟกต์มาให้อีก 8 แบบเล็กๆน้อยๆให้ได้เล่นกันแถมยังสามารถใช้งานนอกสถานที่ได้สะดวกด้วยเพราะด้วยกับขนาดความเล็กของเขาเลือกใช้แบตเตอรี่ได้ 3 แบบไม่ว่าจะต่อไฟบ้านต่อแบตเตอรี่นอกหรือต่อแบตเตอรี่กิบก็ต่อได้หมดเลยแถมยังสามารถต่อขาตั้งไฟขาตั้งกล้องหรือตัวแปลงต่างๆก็ได้เช่น C-clamp ไปยึดตามเสาตามจุดต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถทำได้เพราะขนาดเขาเล็กน้ำหนักเบาจึงสามารถที่จะยึดได้สำหรับใครที่กำลังมองหาไฟ RGB ที่มีคุณสมบัติสเปคประมาณนี้ก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio เปิดทุกวัน search map มาได้เลยนอกนี้ไอก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ